妈妈拍张照哦！哎呀，好漂亮哦，姐姐，你们三个在这里，三个在一起，三个在一起。小姐，那我不把你拍进去，我也拍小夏了。三个在一起。啊，小夏去姐姐旁边站，妈妈给你拍1、2、3。夏夏，对对对。哎，三个站在一起呀，我拍不进去的就不管了啊。
โอเคเรามาที่ไหนกัน จ้าวชุนเจียว ที่นี่ที่ไหนคะ
<laughs> เรามา สวนสาธารณะของรัฐบาล เขาเรียกว่าจงจี้ไห่ 公园รัฐบาลของลี่เจียงค่ะ
รัฐบาลอะไร ลี่เจียงมณฑลยูนนานประเทศจีนนะฮะ
ประเทศจีน
อันนี้เป็นสวนสาธารณะเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม
ที่จริงทะเลสาบอันเนี้ยเขาเรียกว่าจงจี้ไห่คือมีน้ำมาแล้ว
อ่า
แต่เขาเพิ่งมาสร้าง สวนสาธารณะที่เป็น
สวน รอบๆ
มีอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรบ้างรอบนอกเนี้ยเราก็เพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จใช่ไหม อ๋อก็เลยลองมาเที่ยวดู
ไม่กี่เดือนนี้ก็เลยพาเด็กมาเที่ยว ว้า
สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะพี่ซีซีสวัสดีค่ะ พี่สโนวีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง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 แซนดี้แซนดี้สวัสดีค่ะ ตรงนู้นคือภูเขาหิมะมังกรหยกลี่เจียงนะครับผม ตอนนี้มีหิมะนิดๆนะครับ อยู่บนยอดภูเขา มีอะไรนะคะ มีเป็ดอ้าว
อันนี้เป็นเป็ดที่อยู่ในทะเลสาบ
อันนี้ไม่มีใครเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีมันมีเป็ดอยู่แล้วมันมีแม่พ่อมาอยู่ในทะเลสาบแล้วมาออกมาหนาวมากออกมาตากแดดค่ะ
อ๋อ อ้าวแล้ว เออ อ๋อหนาวเลยออกมาแต่แดด แล้วมันจะลงไปเองหรือเปล่าเนี่ย
มันจะลงมาเองอยู่แล้ว
都是牙齿鸟鸟。
这是小鸭子，不是鸟鸟。我们现在不买，我们先要走一圈看看有什么好玩的。
อ้าวไป ลองดูอ๋อทะเลสาบอ๋อดูรอบๆก่อนนะ โอเคดูรอบๆว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ไงทะเลสาบที่เจียวบอกเมื่อกี้นะครับมีนานแล้ว
อันนี้เรียกจงจี้ไห่
จงจี้ไห่นะฮะตรงนี้มีนานแล้วนะครับ
啊，我们去走，我们推出去。
โอ้ยลมเย็นสบายมากฮะ ตรงนี้ก็มีของกินเล่นนะฮะ ปกติเขาจะไม่อนุญาตให้แบบว่าตั้งขายไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้ม ขายนั่นขายนี่ ไม่รู้มีอะไรบ้าง อ๋อ มันเป็นพวกขนมจีนฮะ คนที่นี่ชอบกินพวกขนมจีนครับขนมจีนและฮอทดอกอะไรพวกนี้นะครับ ราคาก็นะครับ 3 หยวน 4 หยวน 5 หยวนจนถึง 10 หยวนนะครับ คูณ 5 เข้าไปฮะ ก็มีตั้งแต่ 15 บาทจนถึง 50 บาทนั่นเองครับโอเค พวกเขาเดินไปตรงนู้นกันละทะเลสาบตรงเนี้ยเจียวเคยมาเที่ยวไหมเมื่อก่อน
เคยมาครั้งสองครั้งเมื่อก่อนคือที่นี่ไม่ค่อยมีคน
อ๋อ
มันเหมือนแบบโลกนอกเลยแต่เดี๋ยวนี้นี่ดูสิบ้านพักเต็มเลย
อ๋อ ใช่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 อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะที่
ใช่
เป็นสระว่ายน้ำของเขาอ่ะ
อ๋อ นี่เป็น
สระว่ายน้ำของรัฐบาล
สระว่ายน้ำของบริเวณนี้ใช่ไหมที่เป็นของรัฐบาล
เลย
ใช่ แล้วก็รอบๆตอนนี้ก็เป็นตึกหมดแล้วนะฮะเป็นบ้านหมดแล้ว
แล้วเขาก็กำลังสร้าง
ด้าน นู้น
เรื่อยๆ
ก็มีหมู่บ้านอยู่นะฮะ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ค่อนข้างแห้งทำให้ใบไม้ที่เขียวๆเนี่ยก็เหลืองหมดครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับ
妈妈告诉我转弯啊！
ตอนนี้จำเป็นต้องจูงแล้วฮะ เพราะว่า3คนบางทีดูไม่ไหวแล้วก็เขาเร็วครับ น้องแซนดี้เร็ว
สลับด้านหรือเปล่าวะ
นะฮะวิ่งแล้วก็แบบว่าชอบตอนออกไปกินข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยชอบวิ่ง
ป่าแล้วเปล่า วิ่งหายตัวไปเลยค่ะ
วิ่งหายตัวไปอย่างเร็วเลยวิ่งเร็วมาก ก็เลยจำเป็นต้องจูงอย่างเงี้ย <laughs> แล้วตอนนี้คนนี้
ตอนนี้ก็เป็นน้ำอยู่กลัวตกน้ำ
มานั่งรถแล้วครับ เพราะว่าเมื่อยขาครับ เดินมาแป๊บหนึ่งเมื่อยขาแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยใช่ไหมเมื่อยขานะสโนวี่เมื่อยขาใช่ไหมคะไม่มีเสียงตอบรับครับ พูดถึงตอนนี้เขายังทำไม่เสร็จ 100% ครับ ตอนนี้เสร็จไปประมาณสัก 70% ฮะ ยังมีที่แบบว่าเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นฮะเนี่ยทางตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จไม่รอบฮะ
要抬起来了，有点点，
可是它不是红色的。
好像在的。
哇，好好玩啊！
妈妈。
นี่ไงเป็ด พ่อแม่
อ๋อลืมถามเจียวไป ก็มันมีมานานแล้วแล้วก็เป็ดนี่ก็มีมานานแล้วเหรอที่เนี่ย
อันนี้เป็นเป็ดป่าเขาอยู่
เป็ดป่า
ของมันเองอ่ะ
เขาอยู่ที่ทะเลสาบนี้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
และในนี้ก็มีปลามีอะไรใช่ไหมแต่ว่าเป็ดก็มี อ๋อ เป็ดพวกนี้ดูแลตัวเองนะ
แล้วมีนกดูแลตัวเอง
อ๋อโอเค
海鸥也有。
เดี๋ยว ดูตรงนี้ก็จะเห็นภูเขาหิมะ ด้านนู้นด้วยเห็นไหมฮะ นะฮะ
过来，他们滑冰来了，你得累我那
อ๋อ เล่น
往边上。
เล่นโรลเลอร์เบลดมาฮะมีเด็กเล่น กำลังมา เดี๋ยวเราหยุดก่อนโอเค ระวังเขาชนนะ บริเวณตรงนี้เป็นโครงการหมู่บ้านใหม่นะฮะ หมู่บ้านของที่เนี้ย มันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับก็คือมันจะไม่ใช่บ้านแค่ชั้นเดียว2ชั้นพวกนี้นะฮะจะเป็นแบบ บ้านที่แบบติดกัน3ชั้น นะฮะเพราะว่าเขาจะเดี๋ยวนี้เขาจะชอบสร้างแบบว่า3ชั้นเนี่ยขั้นต่ำฮะเพราะว่ามันจะได้ราคามากกว่าเพราะที่ดิน ที่จีนมันแพงนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเนี้ยนะครับเขาจะขายกันอยู่ที่ตารางเมตรละ ประมาณ ตารางเมตรละประมาณ 50,000 ถึง 75,000 ตารางเมตรนะฮะแล้วบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ250 ถึง 300 ตารางเมตรครับ เอ๊ะลองคูณเอาดูนะครับ 50,000 500,000 5 ล้านก็ประมาณ เฉลี่ยที่ประมาณ10 กว่าล้านถึง20 กว่าล้านแล้วแต่นะครับ10 กว่าล้านถึง20 กว่าล้านนะฮะ เพราะว่าบริเวณนี้มันจะติดกับทะเลสาบด้วยไงฮะทะเลสาบตรงนี้นะครับ
ส่วนนี้ก็ใช่หมดนะ
อ๋อ
จะเป็นพวกสนามฟุตบอลสนามบาสเกตบอลกับสนาม
สนามเทนนิส
เทนนิสสนามพวกแบดมินตันพวกนี้ที่มันมีไฟอยู่แล้วตอนคืนก็เล่นได้
อ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อ เออสนาม
เขากำลังสร้างอยู่
อืม ใช่ใช่ใช่เออแบดมินตันก็มี มีอยู่3-4แบบเลยฮะ ตึกนี้ก็เป็นแบบว่าตึกสไตล์ลี่เจียงนะฮะอาคารต้องเรียกอาคารเขาจะตกแต่งประมาณนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นอาคารน่าจะเป็น ตัว อาคารเก็บ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่นี่คืออะไรครับคือห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวนี้ห้องน้ำที่ประเทศจีนสะอาดนะครับ
我的来，我吃的来，
อย่าลืม กดติดตามนะคะ
我还有。
อย่าลืมกดติดตามนะคะ สนามออกกำลังกายตรงนี้ ที่ประเทศไทยไม่มีนะครับ อาเจียวชื่ออะไรนะอันเนี้ย
เหมือนโฉ
เหมือนฉิวนะฮะ
คนแก่ของประเทศจีนชอบเล่น
เหมือนฉิวเมื่อกี้ผมลอง
มันจะเป็นลูกโป่งกลมๆแข็งๆแล้วก็เขาจะมีไม้ตีอ่ะ มันจะมี
ตีให้เข้า
อะไรของเขามันก็คือให้ตีให้เข้ามันก็แบ่งทีมเหมือนกัน
ตีให้เข้า อ๋อเนี่ยแต่เป็นของคนแก่เล่น นะฮะเนี่ยมีช่องตรงนี้เห็นไหมฮะมี2ช่องตรงนี้กับตรงนู้น นะฮะ ผมลองหาคำแปลดูแล้วนะครับก็ไม่มีฮะแสดงว่ามันอาจจะเป็นกีฬาที่ เฉพาะของประเทศจีนเท่านั้นนะครับ เหมือนฉิวเหมือนเนี่ยแปลว่าประตูฉิวแปลว่า ลูกบอลฮะ
อันนี้ไม่ไหวแล้ว มีคนไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
เดินรอบหนึ่ง
น้องสโนวี่
รอบนี้
รอบเนาะน่าจะกี่กิโล
น่าจะ ไม่ถึงน่าจะสัก800 เมตร
ไม่เป็นร้อยเมตรได้ไงหมายความว่า
2 สนามฟุตบอล เยอะเหรอเป็นกิโลเหรอไม่ถึงอ่ะ
เป็นสิรอบอ่ะ
ถึงเหรอ
妈妈，我要抽。
ผมคิดว่าน่า2 กิโลได้อยู่อ่ะ
อาจจะถึงเพราะว่า เอ้ยกิโลนึง
妈妈，我要抽筋的。
อ่ะไม่เดี๋ยวช้าๆนะ
น่าจะประมาณกิโลนึง
ไปเลยไปเลยสิ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย
ไป ไปสวัสดี เขาเขียนอะไรนะ
หนูไปดูหน่อย
เขาบอกว่า อ๋ออันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรประเทศจีนเขาเรียกว่าพานเหยียน แต่เขาก็เขียนแล้วนะว่า เครื่องมืออุปกรณ์มันยังไม่สมบูรณ์ห้ามขึ้นเดี๋ยวตกแล้วต้องรับผิดชอบเอ๊ะ
围着，
ตอนน่าจะต้องมีสายต้องมีอะไรอีกดูสิข้างบนมีเกลียวอ่ะ
还没有弄完。
แต่ยังทำไม่เสร็จเลย
我小乌龟，
ขั้นทำไม่เสร็จ
攀岩还没弄完，
มีทุกอย่าง
攀岩墙还没弄完。
ไม่รู้ข้างในเป็นยังไง
别爬雪，
ใช่เขาบอกว่าห้าม
爸爸。
要爬山。
爬山หนูจะ爬山เหรอ
嗯，还现在。
ตอนนี้ก็เดินมาครบรอบนึงแล้วค่ะ จะไปกินข้าวกลางวันก่อนละ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย เจ้าสวัสดีค่ะ มองนน
สวัสดีค่ะ
เอาบ๊ายบาย